หกครึ่งครึ่งอย่างโลก เริ่มแดงเขียวเราบูชา ในพระศาสนาเนี่ยต้องดูฟ้าถ้าถ้าเงินดวงยังไม่ได้นะถ้าแดงจะออกบิณฑบาตได้ เนี่ยจะเข้าเข้าเริ่มสีแล้วพอแสงเริ่มขึ้นก็เริ่ม ก็จะเริ่มบูชาสุริยะ ทฤษฎีต่างๆน่าจะ ว่างๆมานั่ง ต้องเรียนรู้หมอนี่ต้องให้เรียนรู้ทฤษฎี ทั้งหมดแล้วก็เรียนพุทธศาสนา ต้องไปหาไม่ทฤษฎีแบบว่ามีสาระสาระแล้วกลับมาพุทธศาสนาแล้วเราจะรู้ดีว่ามันต่างกันอย่างสิ้นเชิง ถ้าไปเรียนเชิงเปรียบเทียบเนี่ยสอนคนรุ่นใหม่จะได้ไงนะฟ้าใช่ไหมไม่รู้เรื่องพุทธะไม่เข้าใจ ต้องเรียนเชิงเปรียบเทียบ พระพุทธศาสนาเรียนเชิงเปรียบเทียบไปดูสิ ดูทั้งสองส่วนนี้เป็นยังไงซ้ายขวา ไม่ได้เรื่องทั้งคู่ หมกมุ่นกับกาม สังสาระสุทธิเชื่อว่าไงวะทฤษฎีนี้เชื่อว่าทฤษฎีสังสาระสุทธิ เชื่อว่าเสพสุขไปนานๆแล้วจะ ค่อยบริสุทธิ์เอง เป็นทฤษฎีที่ทุกคนชอบมาก กินอยู่หลับนอนเต็มอิ่มอยู่ไปทั้งเกิดดับเกิดดับวันหนึ่งเราจะบริสุทธิ์เอง ดีไหม ไม่ต้องมีพวกอะไรพวกพวกความเป็นเพียรนะอัตตกิลมัฏฐานเนี่ย ทรมานกายทรมานตนเชื่อว่ากายนี่คือที่คุมขังของของจิต ต้องต้องทรมานกายบีบเค้นนวดจนกว่าจิตจะคลายจิตออกมามันขังกายไว้ พวกโยมเนี่ย ทรมานกาย ถ้าที่โยมกลัวว่าโยม เชื่อว่าจะต้องไปพึ่งพาวันหนึ่งจะต้องกลับคืนไปสู่ ศูนย์รวม ศูนย์รวมดัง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 ทุกอย่างทุกคนมาจากทำตั้งแต่มาจากธาตุเดียวกัน รวมมัน ธาตุเดียวกัน วันหนึ่งทุกคนกลับมา ถ้าปลามันกินปาก กระตังกิน ตูด ตูดก็เลยจะตีตีข่าวเอาหลัง ก็เลยกลายเป็นส่วนของร่าง ก้อน กลม เป็นสิ่งที่มีความที่ตั้ง ซึ่งประกอบ เป็น ต้น รวม ยังไม่ พิการกัน ศาสดามหาวีระนี่พูด ไกลพูดเรื่องนิพพาน เป็นหัวหน้าค กษัตริย์ออกบวชจากเมืองละ ประมาณสองร้อยปีก่อน ก่อนพระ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 พุทธศาสนาหกหกห้าถึงหกปี ก่อนออกออกบวชแต่ประกาศ แต่พยายามพูดเรื่องนิพพานตลอดเวลาแต่ปฏิจิตอัตลักษณ์ เป็นอัตตะ ที่ว่าที่พันเมืองแก้วไอคาคนที่เลื่อนนั่งมองดูโอ้โห เกิดปิติมาก สงเคราะห์ อาตมามาอยู่ใน ในโลกสิริที่เห็นฉันข้าวของชาวบ้านโอ้โห ยังไม่ทันตักเหม็นเน่าขึ้นมาในบาตร เหม็นเน่าเหมือนแกงห้าหกวันหมัก เขาใส่บาตรนี่อะไรวะ ฉันไป วางปั๊บ แล้วทวัดเป็นยังเป็นคนนะเอาทวัดทวัดฉันทวัดกินปั๊บเดียวท้องวิ่งเข้าน้ำเลย เพราะอาตมาในตั้งสามเดือนฉันแต่น้ำปัสสาวะตลอดไม่อยู่ ยาไม่อยู่ เขาอุตส่าห์ตักให้เรานี่ทำอาหารอย่างดีให้เราทุกวัน อย่างดีแต่ว่ามันไม่สะอาดมันเน่า นี่ก็คืออย่างนี้ และไม่ต้องพิจารณาปฏิสังกายโยนิโสไม่ต้องพิจารณาเลย เนี่ยท่านผู้ชมต้องพิจารณาเนี่ยปฏิเวลาพระจะฉันต้องพิจารณาก่อนปฏิสังกายโยนิโสปิตปฏิเสวะเราไม่ได้ขบฉันอาหารที่เป็นไปเพื่อความสนุกสนานเพื่อความอร่อยเพื่อการ มีกำลังทางกายเพื่อประดับตกแต่งเราฉันเพื่อความเป็นอยู่แต่ขอดูก่อนกูฉันได้ไหม เนื้อไข่ ฉันอย่างนี้ของชาวบ้านรู้เดียวท้องเสีย น่าจะรอดตาย อยู่ในปาน ไม่ค่อยมีนี่แล้วก็หยิบ ของจริงหยิบใส่บาตรเราเนี่ยตั้งใจทำให้เนี่ยที่อาจไปเนี่ยเขารักอาตมามากโอ้ตื่นขึ้นมาทำให้แต่ที่ตา ตาแดงเกลือนหมู่บ้านโรคระบาดมาท่วม เรา ทั้งบ้านเลยคืนตาแดงหมดแล้วก็มือเนี่ยคู่นี้หยิบ มือคู่นี้ทำ แล้วกลัวอยู่ตรงข้าง
ตัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณัง คัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกมูละเยวาปนะกุศลมุเลนะเอกมูลาสัพเพเตธัมมากุศลเหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหาชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอันติปัจจโยนันติปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโยอนิจจังวัต
ให้พรแล้วก็กรวดน้ำนะ อุทิศบุญให้กับคนที่เขาตายไปแล้วทั้งหลาย กรวดน้ำที่นี่ กรวดน้ำจิตกรวดน้ำใจเรา เอาบุญกุศลที่เราได้ฟังการสวดพระอภิธรรม ได้บูชาธรรมนะ บนแม่น้ำคงคาตรงตำแหน่งนี้ ที่ท่ามานินะ ท่าเผาศพนี้ อุทิศบุญให้กับผู้ที่ตายทั้งหลายไปแล้ว ให้เขาได้ไปสู่ในภพภูมิที่ยิ่งขึ้น ผู้ที่ต้องทุกข์พ้นจากทุกข์สุขให้ยิ่งขึ้นไป
มังคลมุตตมังดานันจะธัมมจริยาจยาตกานันจะสังกโวนวัชชานิกัมมานิเอธัมมังคลมุตตมังอรติวิรติปาปมาจปานาจะสัญญโมอัปปมาโดจะธัมเมสุเอธัมมังคลมุตตมังคราโวจะทิวาโตจะสันตุทิจะกตัญญุตากะเลนะธัมมสาวะนังเอธัมมังคลมุตตมังขันติจาโสวจันสเกตัญจะสัพพโรกสมิงมนสัมภวะเยหปริมาณังอุทังอโทจะสิทิยะอสัมปทังอเวรังอสัมปทังติทัญจรังทิสินโนวาสยาโนวายวัตสาวิกตะปิโทอิตังสติงอทิเทยะพระมะเมตังวิหารังอิตมาอุทิทิจะอนุปคัมมสีลวะทัสสเนนะสัมปันโนกะเมสุวิเนยเกตังนะหิชาตุคัมปเสยยังปุณเรติติอัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมนวันตานิสิริงสปานิอหิ
วิจิกาตตปาดิโอนานาปิสระภโมสิกากตามิสขากตาเมปริตตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมตัสสะนังสัมมาสัมพุทธานังพุทเตสยัญญกุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทวิปภาโสตังตังนามัสสามิหริสวรรณังปทวิปภาสังสยัญญกุตตวิเรมุติวสังเยพรหมนาเวทกุตัมปะธัมเมเตเมนะโมเตจะมังคารยันตุนะมัตตุพุทธานังนะมัตตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตตังกตวาปุโรจรติเอสนาอติโลเกติลาคุโนสัจจังโสเจยนุตตยาเทนะสัจเจนะกหามิสัจจะกริยามนุตตรังอวัญชิตวาธรรมะปรังสาริตวาอุปเกยิเน สายาสัจจะกริยามกาสาหังสันติปะคาอปัตตนาสันติปตาอวัญจนามาตาปิตาจนิกันตาชาตเวทปฏิกมาสัสเจกเตไมหังมาปจริโตสิขีวัตเจสิโสระสกริสานีอุตกังปตวายถาสิขีสเจนะเมสโมนัตติเอสามิสัจจะปรมีทิโพชังโคสาติสังฆาโตธัมมนังวิจโยตถาวิริยัมปิติปัสสัสสิโพชังคาจตถาปเรสมะตุเปกาโพชังคาสัตเตเดสัมปดันสินามุนินาสมดักคาตภาวิดาปหุลีกตาสังวตันติอภิญญายนิพพานะยะจะโพธิยาเอเตนะสัญจวัชเชนะโสติเตโหตุสัมปดาเอกสมิงสมเยนาโถโมครานันจะกัสสปังกิลาเนทุกิเตติสวาโพชังเคสัตเตสยีเตจตังอภินันทิตวาโรคามุจิงสุตังกเนเอเตนะสัญจวัชเชนะโสติเตโหตุสัมปดาเอกทาธรรมราชาภิเกรัญเยนะพิปีริโตจุตเทเรนะสัญเจวปนาเปตวานาสาตรังสัมโมทิตวาจะนะอสีตยานุปยัญชนะนุภาเวนะอัตตุตระสตามังคลานุภาเวนะชับปันนะรังสิยานุภาเว นะเกตุมาลา
और न लिए महासब।
นุภาเวนะทัสสะปรมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปรมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปรมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมา เวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะปาลานุภาเวนะเยยธรรมานุภาเวนะจตุรสีติสัทธมขันธานุภาเวนะนวรกุตรธรรมานุภาเวนะอัตังกิกมคานุภาเวนะอัตตสมปัตติยานุภาเวนะชลาพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณนุภาเวนะพระทัสสะปรยาณนุภาเวนะสัมปัญญุตญาณนุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตานุภาเว
चल भाई बाना तू चल। और तुम आई जा सकता हूँ।
นะรัตนตยสรณะนุภาเวนะตุยังสัพพโรคาโสกุปัตตวาดุกโดมนัสสุปยาสาวินาศสันตุอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกพลวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัมปดาดุขโรคพยาเวราโสกาสตุจุปัตตวาเนกา สันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังสดถิงภคยังสุขังบรังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจะยาสวาสตวสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตโสอันตลันโทสุกิ
Rakesh.